สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน บรรยากาศ 10 โมงแล้วนะ นี่ คนครับผมก็ตอนนี้เราพาทุกคนอิสริยพรหรือช่องเขาขาด พาทุกคนไปชมอีกทีหนึ่งหน้าของเรานะครับก็คือ
ตอนนี้เราออกจากที่พัก6 นาฬิกาพอดีนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้น ที่ไหนคะ
สะพานอัษฎางค์
นี่เราถึงแล้ว ว้าว เรากำลังไล่ตามพระอาทิตย์นะคะ บรรยากาศ เย็นสบายนะคะ มีเก้าอี้ให้เรานั่งชมวิวแต่ว่าตอนนี้ มืด มองไม่เห็น คุณนนท์เดินนำไปแล้วนะคะ
จาก สะพานครับเราการมากันที่ทางด้านทิศตะวันออกนะครับเป็นจุดบริเวณที่จะไป เรือนไม้เขียวนะเพื่อจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับทุกคน
6:30แล้ว
ตอนนี้ก็7นาฬิกานะครับ7โมงเช้าแล้วเราก็ยังอยู่กันที่ พระจุฑาธุชราชฐานนะฮะก็วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนะที่บริเวณของสะพานอังสดาง แล้วก็ตรงบริเวณของหาดนะครับหาดท่าวังนะก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นกัน แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีหมอกนะฮะเป็นหมอกผมว่าน่าจะเป็นฝุ่น ก็เดี๋ยวจะกลับไปที่พักก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าว แล้วก็จะมาพาชมที่พระจุฑาธุชราชฐานเนี่ยนะครับทั้งบริเวณด้วย และหลังจากนั้นนะครับเราก็จะไปที่ ช่องเขาขาด เดี๋ยวพาทุกคนมาชมกันนะแต่ตอนนี้กลับไปที่ที่พักก่อนนะ ก็เป็นเมนู เช้านะครับ ขนมปัง มีน้ำเปล่าให้ด้วยนะ กินขนมปังปิ้งกับกาแฟ มองวิวทะเลนะฮะในช่วงเช้านู่น พาทุกคนมาอยู่กันที่อ่าวเขาขาด แล้วก็เป็นที่ เป็นพระพาที่ประทับของรัชกาลที่ 5 เลยนะฮะอันนี้เป็นบรรยากาศช่วง9โมงครึ่งโอเค จุดแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปชมพระพลาที่ประทับของรัชกาลที่ 5 กันก่อนนะข้างบนนะครับ นี่ก็จะเป็น ทางขึ้นสบายอย่างนี้เลยนะ มีจุดชมวิว นี่เป็นจุดชมวิวตรงนี้ เดี๋ยวพาไปชมจุดชมวิวกันก่อน นี่นะครับก็ เป็นจุดชมวิวนะ ข้างบนนี้นะครับ ตรงที่ทุกคนเห็นข้างล่างที่เป็นสีขาวตรงนั้นก็จะเป็นสะพานวชิราวุธนะ เดี๋ยวพาทุกคนไปชมอีกทีนึง จะพาทุกคนไปที่พระพาที่ประทับของรัชกาลที่ 5 ก่อนนะครับ เกาะสีชังมีจุดท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะ ให้ชม เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ one day trip ก็ทำได้มาวันเดียว แล้วกลับขึ้นฝั่งก็ทำได้ นะครับ เดี๋ยวอ่านก่อน ตรงนี้คือที่แลราชโกษาและ ศิลาสรรพศาสตร์ ตั้งอยู่ตรงยอด มหาวชิราวุธก่อตั้งเมื่อรัตนโกสินทร์ศก 110 นะครับพศ 2435 พระพาที่ประทับ ของรัชกาลที่ 5 นะครับ นี่เลย เราชม บรรยากาศบริเวณที่ประทับพระพาที่ประทับของรัชกาลที่5นะครับ แล้วก็บริเวณโดยรอบตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็หวังว่าทุกคนนะครับ ถ้ามาเที่ยวก็ขึ้นมาชมได้นะ เพราะว่าในระหว่างที่เดินขึ้นมาก็จะมีจุดให้แวะพักชมวิวได้2จุดเลยนะ ก่อนที่จะลงไป ชมสะพานวิวที่สะพานวชิราวุธข้างล่างนะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันครับ EP นี้นะครับผมก็จะทำเป็นคลิปแยกเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นคลิปแยก พามาชมพระพาที่ประทับของรัชกาลที่ 5 ไปต่อกันที่ ช่องอิสริยาภรณ์หรือช่องเขาขาดจากบริเวณป้ายนะครับ ทุกคนเรามาแล้วก็จะเห็นว่ามีร่มนะครับ ที่ให้เช่าคันละ5 บาทสำหรับคนที่จะไปชมวิวแล้วกลัวร้อนนะฮะก็ช่วยเหลือเขาบอกว่าช่วยเหลือคนพิการนะแล้วบริเวณจุดตรงนี้นะครับ ก็มีห้องน้ำ นะครับ ห้องสุขาเนี่ยบริการมีร้านขนมร้านน้ำนะครับไว้ด้วย ก็ตรงนี้อย่างที่ทุกคนเห็นข้างหน้าเนี่ยจะเป็นจุดบริเวณจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินที่ผมบอกนะตรงนี้เขาบอกจะสวยมากๆเลยนะ ก็ จะมีศาลาตรงนั้นด้วยนะครับ ข้างบนที่เอาไว้ให้ไปยืนชมวิวกัน แล้วก็ตรงเนี้ย นะช่องอิสริยาภรณ์เนี่ยมีลักษณะที่เป็นช่องเขาที่ขาดออกจากกันเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามสะพานวชิราวุธนะครับ ก็อยู่บริเวณของช่องอิสริยาภรณ์หรือช่องเขาขาดสะพานแห่งนี้เนี่ยเป็นสะพานที่เป็นสีขาวนะครับ ทอดยาวลงไปนะเป็นแนวที่จะทอดยาวลงไปเรียบกับ ขอบภูเขานะทุกคนก็จะทำให้มองเห็นวิวนะครับในช่วงของพระอาทิตย์ตกดิน หรือว่าเป็นช่วงวิวตอนช่วงกลางวันอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ มันจะมีจุดที่เขาเดินลงไปตกปลากันด้วยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศท้องทะเลนะครับ สะพานเดินเนี่ยข้างหน้าเนี่ย มีสะพานเดินไปแล้วเขาก็ไปตกปลากันตรงนู้นไปถ่ายวิวกันตรงนู้นเต็มเลยนะฮะ นี่ตอนนี้นะครับบรรยากาศ 10 โมงแล้วนะครับนี่ค่อนข้างร้อนนะร้อนมากๆเลยนะครับ ผมก็ อย่างที่บอกครับร่มแว่นตาหมวกนี่สำคัญนะตอนนี้แล้วก็นะครับพกน้ำมาด้วยก็ดีนะฮะน้ำดื่ม แต่ว่าถ้าใครนะครับชอบบรรยากาศแบบนี้ผมแนะนำเลยนะถ่ายรูปสวยมากๆนะฮะ นี่ก็จะเป็นสะพาน เป็นบันไดลงไปแบบนี้นะครับ ก็ ไปต่อกันนะไปดูจนถึงที่เขา ตกปลา แล้วก็ข้างบนนู้นก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกนะครับ อันนี้คือมุมนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตรงนู้นนะเนี่ยตรงนี้เนี่ย แต่ว่าเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวให้ทุกคนชมบรรยากาศของทะเล นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็กลับมาจากบริเวณตรงนู้นแล้วนะ แล้วเราก็เดินลงมาตรงนี้นะครับหลังจากที่เรา มาจากสะพานวชิราวุธเราก็สามารถเดินลงข้างล่างได้นะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะ ก็หลังจากที่ ดูข้างล่าง นี่ก็จะเป็น จุด ชมวิว ที่เป็นจุดข้างบน นะครับ นี่บรรยากาศ มุมบนนะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่พระจุฑาธุชราชฐานกันครับ โอเคตอนนี้นะครับเราพาทุกคนมาอยู่กันที่พระจุฑาธุชราชฐานนะฮะก็ มีจุดบริการให้ท่องเที่ยวเนี่ยหลายจุดกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เข้ามาก็จะเจอติดต่อสอบถามก็คือประชาสัมพันธ์นะ พิพิธภัณฑ์นะครับให้ชมด้วยแล้วก็มี ประวัตินะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะตรงนั้นที่ทุกคนเห็นนะครับก็เมื่อเช้าผมพาทุกคนมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะตรงนั้นก็จะเป็นสะพานอัษฎางค์นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าถ้าใครนะครับอยากทำธุระเกี่ยวกับห้องน้ำนะฮะตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับทั้งหญิงและชายสะอาดอยู่นะครับเมื่อเช้าผมมาเข้าแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบอกว่า ไปที่สะพานอัษฎางค์พระที่นั่งมันธาตุรัตโรจน์นะฮะเรือนไม้ริมทะเลพระบรมรูปรัชกาลที่5โอเคเรามาถึงตรงนี้นะฮะเราก็จะไปกันที่ ไปสักการะ พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 กันก่อนนะเป็นเรือนไม้เขียวนะจะเป็นร้านกาแฟ แล้วก็ชมวิวทะเลนี่ก็เป็นทางขึ้นนะทุกคน นี่นะครับ ก็จะสังเกตว่าจะมีต้นลีลาวดีนะครับอยู่เต็มไปหมดเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเกาะสีชังเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะมีต้นลีลาวดีบนนี้ยังมีวัดอัษฎางคนิมิตรด้วยนะครับ เขาบอกว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกจะคล้ายๆกับวัดที่เราเคยพาทุกคนไปเที่ยวที่พระนครศรีอยุธยา นี่ก็เป็นแดดตอนเที่ยงนะฮะเที่ยงตรงเราจะไปขึ้นเรือให้ทันรอบบ่ายสองเราก็จะมีเวลาเที่ยวนะครับที่พระจุฑาธุชราชฐานเนี่ยประมาณ1ชั่วโมงครึ่งแต่ทีเนี้ยมาดูกันว่า1ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราจะไปทัวร์ได้ทั่วไหมนะครับในนี่นะครับก็จะมีเขาจะมีนี่ เอกสารให้นะเป็นแผนที่ของการท่องเที่ยวนะฮะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้เอกสารนี้ก็คือเดินดูได้ก็จะมีป้ายบอกทางเป็น ป้ายเขียวๆนะครับเต็มไปหมดเลยทีนี้เราก็จะไปกันต่อที่พระเจดีย์อุโบสถวัด อัษฎางคนิมิตรกันนะฮะนี่ก็จะมีในแผนที่เนี่ยเขาก็จะมีบอกอยู่ นะนี่เลยนะครับนะ สามหาโนดาตนะครับลานสงฆ์ในที่นี้คือแบบสงน้ำนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาชมก็ไม่เงียบเหงาสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าถ้าใครมาคนเดียวก็อาจจะ มองดู นะเพราะว่าเป็นพื้นที่กว้างนะ วิวบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย ตรงนี้คือ นี่ สามหาโนดาต นะครับนี่ ก็คือสถานี โอเคทีนี้เราก็ จะเดินไปต่อที่ ข้างบนกันพกน้ำมากินด้วยก็ดี นะฮะ นี่ ไปต่อครับ151 เมตร นะครับ วัดอัษฎางคนิมิตรนะฮะ เป็นวัดที่อยู่บริเวณของ พระจุฑาธุชราชฐานนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบโกธิก ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษานะฮะเป็นวัดคล้ายๆกับ เป็นวัดเนวังคล้ายๆกับวัดพระแก้ว พระเจดีย์อุโบสถนะครับวัดอัษฎางคนิมิตรก็รัชกาลที่5นะครับโปรดเกล้าให้สร้างวัดนี้ขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2438 นะครับวัดแห่งนี้ก็คือจะมีลักษณะข้างบนเนี่ยเป็นเจดีย์ข้างล่างเนี่ยเป็นอุโบสถนะครับซึ่งจะเป็นอุโบสถ แบบโกธิกนะฮะก็จะอันนี้คือโบสถ์นะฮะข้างบนก็จะเป็นเจดีย์ก็เลยเรียกว่าพระเจดีย์อุโบสถนั่นเองนะครับ แล้วนั่นคือบริเวณข้างบนนะครับ ก็จะเป็น ทรงระฆังนะฮะก็คือเป็นเจดีย์นั่นเอง นะครับ นี่คือบรรยากาศภายในพระเจดีย์อุโบสถนะครับของวัดอัษฎางคนิมิตรที่บริเวณ พระจุฑาธุชราชฐานบนเกาะสีชังครับแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นวิวนะ สามารถชมวิวได้นะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าที่นี่ก็คือจะอยู่บนยอดเขา นะครับของตรงพระจุฑาธุชราชฐานนะฮะ เดี๋ยวลงไปชมเรือนข้างล่างนะที่เป็น เรือนผ่องสีนะครับเรือนต่างๆที่เป็นการจัดให้ชม เป็นพิพิธภัณฑ์อันนี้ต้องบอกเลยให้นึกถึงวังเขาวังเลยที่เพชรบุรีนะครับ คือพระจุฑาธุชราชฐานเนี่ยเป็นพระราชวัง ที่สร้างบนเกาะแห่งเดียวของประเทศไทยนะสมัยก็คือรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะฮะ นี่เรามาเจอแล้วนะครับรัชกาลที่ 5 นะครับโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นนะครับเป็นอาศัยสถานเพื่อเป็นที่พักฟื้นสำหรับชาวไทยและชาวต่างประเทศนะฮะ แล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2432 นะครับพระราชทานนามตามสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีนะครับพระยศในขณะนั้น อันนี้ก็จะเป็นโมเดล ของอาคารนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดูเรือนตรงนู้นนะ ก็อยู่ห่างจากเรือนของสีนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ นะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในนะครับ ไม่แน่ใจชื่อว่าเรือนอะไร เช็คอีกทีก่อน พระเจดีย์อุโบสถนะครับ นี่ก็จะเป็นประวัตินะฮะ นะ เป็นประวัตินะครับของวัดนะครับ นี่ มีประวัติและเขาเรียกอะไรเป็นประวัตินะครับเป็น บอกประวัติของพระจุฑาธุชราชฐานด้วยนะครับก็คือเป็นความสำคัญทางประวัติศาสตร์รวมทั้งบอกด้วยว่าพระราชวังบนเกาะแห่งแรกของประเทศไทยนะครับก็คือพระจุฑาธุชราชฐาน นะ อันนี้ก็พอมองไปก็จะเห็นวิวทะเลเลยนะครับ เรือนนี้นะครับรัชกาลที่5นะครับ ให้สร้างเพื่อเป็นที่พักสำหรับชาวไทยและชาวต่างประเทศและเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2432 นะครับพระราชทานนามตาม พระองค์เจ้าสาวรีพิลมนะครับพระอัครชายาเธอพระยศในขณะนั้นนะฮะ กลับไปข้างในอาคารกันครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้เราก็ไปชมเรือนผ่องศรีกับเรือนอภิรมย์กันมาแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนลงไปกันที่เรือนไม้ริมทะเลหรือเรือนเขียวแล้วก็เรือนวัฒนานะฮะตอนนี้ก็บรรยากาศช่วงนี้ โอ้โห กี่องศาครับเมื่อเช้านี่เย็นนะตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ นะครับโอเคก็เดี๋ยวพาทุกคนนะครับน้องปลาด้วยไปร้านน้ำนะที่เขาบอกว่าทำเป็นคาเฟ่อยู่ริม ทะเลนะครับก็คือเรือนไม้เขียวนั่นเองนะฮะ จากทางลงตรงนี้นะครับผมเราก็พาทุกคนมาถึงที่เรือนวัฒนานะฮะก็เป็นเรือน2ชั้นนะเป็นอาคาร2ชั้นไม่แน่ใจว่าเป็นไม้หรือเปล่านะ เรือนวัฒนาก็คือรัชกาลที่5นะครับโปรดเกล้าให้สร้างนะครับเป็นที่พักฟื้นเหมือนกันนะครับของชาวไทยและชาวต่างชาติแล้วเสร็จเมื่อปี 2432 นะครับพระราชทานนามตามของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนานะครับพระบรมราชเทวีพระยศในขณะนั้นนะฮะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในกันครับ ภายในก็จะมีประวัตินะครับผม นะประวัติของเกาะสีชังนะฮะให้ทุกคนอ่าน นี่ก็เป็นภาพของเกาะสีชัง สมัยรัชกาลที่5นะฮะ นี่เต็มไปหมดเลย นะครับมีประวัตินะ แล้วหน้าต่างก็จะมองขึ้นไป ข้างบนได้นะครับ เห็นไหมครับสวยจริงๆนะครับสวยงามมากนะฮะ พระจุฑาธุชราชฐานนะครับ ก็เป็นพระราชวังบนเกาะแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับ นี่มี2ชั้นนะครับเราสามารถเดินขึ้นไปชั้นบนได้ นี่ พาทุกคนมาชมบรรยากาศบนชั้นบนนะฮะ พระรูปนะฮะ นี่นะครับเป็น รูปสมัยก่อนนะครับที่บนเกาะสีชังนะ ก็น่าจะเป็นจุดไฮไลท์นะครับก็เป็นระเบียงนะฮะที่เอาไว้มองทะเลมองวิวทะเลของเรือนวัฒนานะครับทุกคน แล้วก็มองทะเลไม่พอนะครับยังมองขึ้นไปนะครับที่บนบริเวณของด้านบนของพระจุฑาธุชราชฐานด้วยนะฮะนี่นะครับก็ลอกขาวนะที่เป็นสัญลักษณ์ของเกาะสีชังเมื่อวานที่น้องปาถามมานี่เราก็เพิ่งเคยเห็นนะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรือน ไม้เขียวเมื่อเช้าเราก็ไปนั่งตรงนู้นกันนะครับไปนั่งรับแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะตอนเช้า และข้างหน้าของเรานะครับก็คือเรือนไม้ริมทะเลหรือเรือนไม้เขียวนะฮะก็ตอนนี้ดัดแปลงนะครับปรับปรุงนะครับเป็น เรือนไม้ที่เป็นคาเฟ่นะฮะทุกคน นะบรรยากาศนี่อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ พอตอนเช้าเนี่ยทุกคนมานั่งตรงนี้นะ หรือตอนเย็นก็ได้พระอาทิตย์ตกเนี่ยทุกคนจะเห็นวิวทะเล โอเคครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปชมบรรยากาศภายในกัน เปิดบริการพุธถึงอาทิตย์นะฮะจันทร์อังคารไม่เปิดนะเรือนไม้เขียวนะครับ นี่ ประวัตินะ เป็นไม้นะครับทุกคน บรรยากาศด้านหลังของเรือนไม้ริมทะเลนะฮะก็จะมีโต๊ะนะครับให้นั่งแบบนี้เลยนะ คนชมบรรยากาศนะครับของ พระจุฑาธุชราชฐานนะครับหรือว่าบริเวณที่เป็นสะพานอัษฎางค์ตรงนู้นนะฮะทุกคนตรงนู้น นะฮะ และบริเวณทางด้านปีกซ้ายนะครับของเรือนไม้ริมทะเลนะครับก็จะเป็น ประวัตินะครับของพิพิธภัณฑ์จุฑาธุชราชฐานนะฮะทุกคนก็จะมีประวัติให้อ่านนะมีจุดที่บอกว่ามีโบราณสถานสำคัญนะครับมีตรงไหนบ้างนะครับ นี่เลย นี่ ก็จะมีจุดให้ ดูวิดีโอนะครับ มีแผนผังพระจุฑาธุชราชฐานเหมือนเมื่อสักครู่ที่เราไปดูมานะ แล้วก็จะมีชั้นบนนะครับแต่ว่าเป็นของเจ้าหน้าที่นะเราขึ้นไปไม่ได้นะครับ นี่ก็ เราสามารถที่จะมาชม ประวัติได้นะ มองวิวทะเลก็มามองตรงนี้ก็ได้นะฮะ ตรงนี้ นี่นะครับตอนเช้านะถ้าทุกคน มาตอนเช้านะมานั่งตรงนี้นะครับรับลมเย็นๆตอนเช้าพระอาทิตย์ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะ สวยงามเลยนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับก็จะเป็นพระที่นั่งเดิมเนี่ยเป็นพระที่นั่งมันธาตุรัตโรจน์นะฮะก็มีเหตุการณ์นะครับทำให้การสร้างพระที่นั่งเนี่ยต้องหยุดชะงักไปเมื่อปีพ.ศ. 2443 จึงมีการโปรดเกล้านะครับให้รื้อพระที่นั่งองค์นี้มาสร้างข้างอ่างหยกในพระราชวังดุสิตกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็มีการพระราชทานนามใหม่ว่าพระที่นั่งวิมานเมฆนะครับซึ่งตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่นะครับในพระราชวังดุสิตแล้วนะฮะ นะครับก็จะเหลือแต่โครงสร้างฐานนะฮะแต่ก่อนก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ หลังจากที่เรานะครับพาทุกคนไปชมทานต่างๆนะครับรวมถึงพาทุกคนไปคาเฟ่กันมาแล้วนะครับทีนี้เราก็จะพาทุกคนไปจุดไฮไลท์สุดท้ายนะครับสำคัญนะที่เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนมาต้องถ่ายรูปที่ไหนครับ
สะพาน
อัษฎางค์นะครับผมเป็นสะพานไม้สีขาวนะครับที่ทอดไปที่ทะเลนั่นเอง ตรงนู้นจะเป็นท่าเรือที่เราออกมาจากศรีราชานะครับ แต่ถ้าจะกลับนะครับ เราจะกลับฝั่งนี้นะฮะ ก็ต้องมาซื้อตั๋วบริเวณจุดนี้ครับ นี่ ค่าเรือ 60 บาทนะฮะ เรือที่เราจะกลับนะครับ รอบบ่าย 2 โมงนะฮะวันนี้